มาลวค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสําหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะและงวดนี้ค่ะทางช่องได้เลขเด็ดหวยพญาเต่างอยนะคะงวดวันที่16พฤษภาคม2565เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเลขเด็ดหวยพญาเต่องอยงวดนี้ค่ะจะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะเลขเด็ดตัวแรกค่ะเป็นเลข3ตัวนะคะเน้นเน้นชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้ค่ะไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะเลขสามตัวเหมือนเดิมนะคะตัวแรกค่ะชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้ค่ะเป็นเลข3ตัวสุดท้ายแล้วนะคะต่อไปค่ะจะเป็นเลข2ตัวแล้วค่ะไปดูเลข2ตัวกันต่อเลยค่ะ เลขสองตัวค่ะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะนี้นะคะตามด้วยตัวนี้ค่ะไปกันต่อค่ะตัวต่อไปนะคะ ตัวแรกค่ะยังคงเป็นเลขนี้ค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะในเลขสองตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด็ดหวยพญา,าเต่างอยงวดนี้ค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะตัวแรกค่ะชัดๆเลยค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะเป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะและอย่าลืมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนถูกห,ว,หวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะแล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ